กราบสวัสดี ทุกท่าน กระผม จะนำเรื่องราวบทสนทนาระหว่าง หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อพระมหาวีระถาวโร หรือ หลายๆคนรู้จัก ในนามหลวงพ่อ ฤาษีลิงดำวัดท่าซุง ในเรื่องอานิสงส์การสร้างพระพุทธรูป เชิญรับฟังได้เลยครับ หลวงพ่อครับ การสร้างพระพุทธรูปกับการถวายปัจจัยอย่างไหน มีอานิสงส์มากกว่ากันครับ
การสร้างพระพุทธรูป จัดว่าเป็นพระพุทธบูชา ในเรื่องกรรมฐานจัดเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ถ้าตายจากคนไปเกิดเป็นเทวดา มีรัศมีกายสว่างไสว ถ้าถวายปัจจัยถวายเป็นของสงฆ์ จัดว่าเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา จัดเป็นจาคานุสติกรรมฐาน เกิดมาชาติหน้าก็รวย การสร้างพระถวาย ด้วยอำนาจพุทธบูชา ทำให้มีรัศมีกายมาก เป็นคนสวย ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า พุทธบูชา มหาเตชะวันโต การบูชาพระพุทธเจ้ามีเดชอำนาจมาก แต่ถ้ามีอำนาจ แต่ขาดสตางค์ก็อดตายนะ ใช่ไหม แต่งตัวเป็นจอมพล แต่ไม่มีสตางค์ในกระเป๋าก็แย่นะ อีกแบบหนึ่ง มีสตางค์มากๆ แต่ขาดอำนาจราชศักดิ์ ก็โดนโจรปล้นอีก ฉะนั้น ทำมันเสียสองอย่างเลยดีไหม
ดีครับ แต่ได้ยินเขาว่าการสร้างพระพุทธรูปนี้ ควรสร้างพระประธานจึงมีบุญมากใช่ไหมครับ
ก็เขียนไว้สิ สร้างพระประธาน องค์เล็ก องค์ใหญ่ ก็เขียนไว้ ก็เป็นพระพุทธรูปเหมือนกัน เราสร้าง แล้วก็ได้บุญแล้ว ใครไปโยนทิ้ง ก็ซวยเอง
ถ้าหากว่าจะย้ายพระประธานไปบูชาเป็นพระประธานวัดอื่น จะได้ไหมครับ
เรื่องของบูชา สำหรับที่วัดนี้ ถือว่าเขาถวายมาเพื่อบูชา ตั้งอยู่ที่วัดใดก็ตาม ถ้าพระย้ายไปที่วัดอื่นนอกเขตถือว่าย้ายเจดีย์ ทางวินัยท่านปรับอาบัติ และถ้าของนั้นเขาถวายสงฆ์ เขามีเจตนาเฉพาะจุดนั้น ถ้าเราเอาไปถือว่าขโมยของสงฆ์ อันดับแรกเขาลงบัญชีอเวจีไว้ก่อน ของสงฆ์นี้แม้แต่เศษกระเบื้อง ถ้านำไปก็ลงบัญชีอเวจีเลย
หลวงพ่อครับ การสร้างพระพุทธรูปทำด้วยโลหะกับทำด้วยปูน อย่างไหนจะดีกว่ากันครับ
ถ้าเป็นเจตนาของฉันนะ ชอบให้ทำด้วยปูนมากกว่า ปั้นด้วยปูนแล้วก็ปิดทอง เพราะอะไรรู้ไหม ก็เพราะพระปูนไม่มีคนขโมย พระโลหะเผลอหน่อยเดียวคนตัดเศียรแล้ว ดีไม่ดีเอาไปทั้งองค์ ฉะนั้นปูนดีกว่า มีอานิสงส์เท่ากัน ราคาถูกกว่า ทนทานและรักษาง่ายกว่า การสร้างพระพุทธรูปนี้เป็นพุทธบูชา เป็นพุทธานุสติในกรรมฐาน 40 กอง ท่านบอกว่ากำลังพุทธานุสติ เป็นเหตุให้เข้าถึงนิพพานได้ง่ายที่สุด ง่ายกว่ากองอื่นก็เห็นจะจริง เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านอยู่ที่นิพพานนี่ และท่านก็เป็นต้นตระกูลของพระนิพพานใช่ไหม ทีนี้ถ้าเราต้องการสร้างให้สวยตามที่เราชอบ เห็นแล้วก็ทำให้จิตใจสดชื่น จิตมันก็นึกถึงพระอยู่เสมอ ถ้าจิตนึกถึงพระพุทธรูปองค์นั้นอยู่เสมอ ก็จัดเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ถ้าใจเราเกาะพุทธเจ้าเป็นปกติ ตายแล้วลงนรกไม่เป็น ฉะนั้น ถ้าหากโยมเห็นว่าพระที่ทำด้วยโลหะสวยกว่า ชอบมากกว่า โยมก็สร้างแบบนั้น
หลวงพ่อครับ ถ้าหากว่าเดินไปเช่าพระตามร้าน กับการจ้างเขาหล่อให้แล้วเททอง อานิสงส์จะได้เท่ากันไหมครับ
กุศลน้อยกว่าที่เขาทำเสร็จแล้ว เพราะว่าเราต้องเหน็ดเหนื่อย ดีไม่ดีหัวเสีย ที่เขาทำเสร็จแล้วน่ะ เราก็เลือกดูเอาตามใจชอบ ใช่ไหมล่ะ วิธีการแบบนั้นไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยนี่ ร้อนก็ร้อน เหนื่อยก็เหนื่อย บางทีไอ้ตัวร้อนเนี่ยมันตัดเลย ทำบุญทุกอย่าง ทำให้จิตใจสบาย กายสบาย อันนี้ถือว่ามีผลสูง ถวายสังฆทานนี้มีสูงมาก การที่นิมนต์พระมาเลี้ยงข้าวที่บ้าน 4-5 องค์ อานิสงส์เป็นสังฆทานเหมือนกัน แต่ดีไม่ดีมันน้อยกว่าอย่างนี้ เพราะยุ่งกว่าดีไม่ดีคนแกงบ้าง คนต้มบ้าง เราไม่ชอบใจก็โมโห ไอ้ตัวโมโหนี่แหละมันตัดใช่ไหม
หลวงพ่อครับ ถ้าเรามีพระบูชาเราควรหันหน้าไปทางทิศไหนครับผม
พระบูชาที่นิยมกัน เราหันไปทางทิศตะวันออก ถ้าหันไปทางทิศใต้กับทิศตะวันตก สตางค์ไม่เหลือใช้ ลองดูก็ได้
เป็นเพราะเหตุใดครับ
อันนี้ฉันก็ไม่รู้ละ รู้แต่ว่าสมัยหลวงพ่อปาน ถ้าลูกศิษย์ท่านหันหน้าพระพุทธไปทางทิศตะวันตกหรือทิศใต้ ท่านบอกว่าควรหันไปทางทิศตะวันออกหรือทิศเหนือ
แล้วอย่างพระพุทธรูปที่บอกว่ายังไม่เบิกเนตร หมายความว่าอย่างไรครับ
ถ้ายังไม่เบิกเนตร แสดงว่ายังไม่มีลูกตา พระองค์ไหนมีลูกตาแล้ว พระองค์นั้นเบิกเนตรแล้วใช่ไหม ฉันว่ามันเป็นพิธีสมัยก่อนนู้นละมั้ง คือเขาปั้นพระพุทธรูปแล้ว ยังไม่ได้ทำลูกตา เลยหาช่างมาทำลูกตามากกว่า เวลานี้ก็เลยเอาวิธีการนั้น พระที่วัดฉันไม่ต้องเบิกเนตร เห็นท่านมีลูกตาทุกองค์ ใครเขาถามว่าเบิกพระเนตรหรือยัง ฉันก็ไม่ทำละ มีแล้วนี่ ควรจะเบิกเนตรเราให้ดีเท่าเนตรท่านดีกว่าใช่ไหม
แล้วถ้าหากว่าเรามีพระพุทธรูป แต่พระเนตรท่านปิด อย่างนี้ต้องเบิกพระเนตรไหมครับ
เอาละสิ ขืนไปเบิก เข้าตาท่านฉีกแน่ บาปต่อไปชาติหน้า ตาเหลือกแน่ๆ
<laughs> คือท่านหลับตานั่งสมาธิครับ
เขาทำหลับตา ก็ปล่อยให้หลับตา ทำสมาธิก็ต้องหลับตาใช่ไหม
หลวงพ่อครับ การถวายพระพุทธรูปองค์เล็กๆ กับการถวายพระประธานองค์ใหญ่ๆ พระประธานในโบสถ์นะครับ จะมีอานิสงส์เหมือนกันหรือเปล่าครับ
เหมือนกัน คือเขียนเหมือนกัน เขียนว่า อานิสงส์ถวายพระพุทธรูป แต่ว่าเราไปเทียบกันไม่ได้นะ สุดแล้วแต่กำลังใจ ถ้าคนที่เขามีฐานะน้อย เขามีเงินจริงๆ แค่สร้างพระพุทธรูปขนาด3 นิ้ว ทำด้วยปูนปลาสเตอร์ แต่ว่ากำลังใจเขามั่นคง ฐานะมันแค่นั้นก็มีอานิสงส์สูง ถือว่าเขาทำดีที่สุดของฐานะอยู่แล้วใช่ไหม การสร้างพระประธานในโบสถ์ อานิสงส์ก็คือสร้างพระพุทธรูป ถ้าหากว่าเจ้าของคิดว่าสร้างเพื่ออวดชาวบ้าน ก็สู้สร้างองค์เล็กๆไม่ได้ เพราะคิดด้วยจิตใจบริสุทธิ์
แล้วถวายพระประธานเพื่อแก้บนล่ะครับ คือว่าลูกชายง้องง้องแง้งแง้งใจไม่ค่อยดีก็คิดว่าถ้าหากลูกชายแข็งแรงดีจะถวายพระประธานประจำอุโบสถสักองค์หนึ่ง จะแตกต่างกับถวายพระประธานเนื่องในการไม่แก้บนได้ไหมครับ
ต้องดูเจตนาก่อน เราแก้บน แต่ตั้งเจตนาให้ถูกนะ ถือว่าสร้างพระพุทธรูปไว้ในพระพุทธศาสนา เพื่อสักการะของคนและพระ มันจะมีอานิสงส์เหมือนกัน แต่ถ้าคิดว่านี่ เพราะลูกเราไม่ตาย เพราะการถวายพระพุทธรูปอย่างนี้อานิสงส์น้อยมาก เพราะมีการแลกเปลี่ยน เราบนก็จริงแหละ แต่คิดว่าการสร้างพุทธรูปนี้ สร้างไว้เป็นที่สักการะของคนและพระเณร ก็ถือว่าเราสร้างไว้ในพระพุทธศาสนา ไม่ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยน ถ้าคิดว่าแก้บนมันเป็นการแลกเปลี่ยน แต่ว่าเราบนไว้จริง แต่ว่าเจตนาเราตั้งใจไว้อีกหน่อยนึง
เรื่องพระประธานผ่านไป ทีนี้ เรื่องพระแตก มีบางคนเขาบอกว่า ห้อยพระที่แตกหรือหัก ลูกเมียจะทะเลาะกัน พระศุกร์จะเข้า พระเสาร์จะแทรก บางคนถึงขนาดเอาพระ หักหักแตกแตกไปไว้ตามต้นโพ ตามวัดความจริงเป็นยังไงครับหลวงพ่อ
ถ้าจะให้แน่ คุณก็ลองห้อยดูก่อน ใครได้พระสมเด็จแตกๆ มาให้ฉันทีเหอะ ฉันเอาหมด ความจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอก มันจะด่ากันเองน่ะ เลยไปโทษพระใช่ไหม แต่ว่าที่เห็นเขาถือกันก็คือ พระพุทธรูปถ้าชำรุด เราไม่บูชาไว้ที่บ้าน อันนี้ไม่มีตำรา อาจจะมีประสบการณ์ก็ได้นะ แต่พวกที่โบราณเขาเขียนบอกไว้ต้องระวังหน่อย บางทีมีประสบการณ์ แต่เหตุมาไม่ได้ก็ต้องเชื่อมันเหมือนกัน อย่างสมัยหลวงพ่อปาน ถ้าลูกศิษย์ท่านหันหน้าพระพุทธรูปไปทางทิศตะวันตกหรือทิศใต้ อันนี้ไม่มีเรื่องทะเลาะกัน แต่สตางค์ไม่เหลือใช้ ท่านบอกว่าควรหันไปทางทิศตะวันออกหรือทิศเหนือ ทีนี้หากว่าเราเห็นว่าชำรุด เราตกแต่งให้ดี ก็คงจะดีมั้ง
หลวงพ่อครับ ได้ทราบว่า หลวงพ่อจะสร้างแท่นพระ สำหรับพระพุทธรูปข้างอุโบสถวัดท่าซุงนั้น อยากจะทราบว่าการสร้างแท่นพระมีอานิสงส์อย่างไรครับ
สร้างแท่นพระ เหมือนกับสร้างพระพุทธรูป คือ แท่นพระพุทธรูปเขาบกพร่องอยู่ เราทำให้เต็มอย่างนางวิสาขาหรือ พระศิวลี อานิสงส์ไม่ใช่เล็กน้อยนะ อานิสงส์ใหญ่มาก คนจะรวยแล้วนะ วาสนาบารมีจะสูง สร้างแท่นพระหนุนพระให้สูงน่ะ แล้วพระพุทธเจ้าด้วยนะ เราฐานะก็จะดีขึ้น
กระผมและ น้องๆได้สร้างพระพุทธรูปปิดทองฝังเพชรขนาด 30 นิ้ว ถวายเป็นพระพุทธบูชาไว้ที่วัดท่าซุง พอถวายแล้ว หลวงพ่อให้พรว่า ขอให้รวยๆ เท่าพระพุทธเจ้านะลูก กราบเรียนถามหลวงพ่อว่า รวยเท่าพระพุทธเจ้าเขารวยแบบไหนครับ
จะเอาแบบไหนล่ะ จะเอาแบบทรัพย์มาก หรือ จะเอาแบบกิเลสหมด
ตอนนี้ เอาทรัพย์ก่อนก็แล้วกันครับ เพราะเศรษฐกิจไม่ค่อยดี
พระพุทธเจ้านี้ รวยมากเพราะกิเลสหมดนะ คือว่าพระพุทธเจ้าใครบอกไม่มีทรัพย์สินน่ะไม่ถูกหรอก ที่นั่งอยู่ที่เนี่ย ที่นำมาให้เป็นของพระพุทธเจ้าทั้งหมดนะ ฉันไม่คิดว่าเป็นของฉัน พระพุทธเจ้าเสด็จไปที่ไหนไม่เคยจน อย่างวิหารของนางวิสาขา เขาสร้างราคาเท่าไหร่ ก็รวมความว่าพระพุทธเจ้ามีทรัพย์สินมากราคาเป็นล้านล้านโกฏิ เอารวยแบบนั้นก็แล้วกันนะ
กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับฟัง บทสนทนาธรรมระหว่าง พ่อปู่ฤาษีลิงดำและญาติโยม หลวงพ่อมักให้พรอย่างหนึ่งเสมอว่า รวย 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 ขอให้ทุกคนที่เข้ามาฟัง บทสนทนานี้ขอให้รวย รวย รวย ขอบพระคุณมากครับ